น้อมอธิษฐานจิตด้วย ภักดี ขอพระบารมี เกริกล่า จตุรพิธพรศรี สิริสวัสดิ์ดลทะอยู่คู่ฟ้า ปกเกล้าปวงสยาม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
สายพระเนตรส่องกว้างสว่างล่า พิรุณหยาดพระเมตตาประชาผอง พระจักรินภูมินแผ่นดินทอง พระศกซองเทิดราชันมิ่งขวัญไทย น้อมกมลเฉลิมพระชนมพรรษา ปวงเทวาอภิบาลเกริกการสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย ภูวนัยยิ่งบุญญาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทในกลุ่มกฟผ.
เกียรติทะเกิง กึกก้อง ก่องประกาศ องค์ขวัญชาติ เฉลิมชน มงคลสมัย เดชบดินทร์ ประดับดาว พราวประภัย เทิดขวัญไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการปปช.ผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สมเด็จพระทศมราชนาถนิกร ทรงอาทรดับทุกภัยไทยสุขศรี เฉลิมพระชนมพรรษาชนาปรี น้อมภักดีถวายพระพรบวรชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ศิระน้อม บังคมแนบ แทบพระบาท องค์ขวัญชาติ เฉลิมชน มงคลสมัย สยามรัฐ พัดเพลิดแพร้ว แวววิไล ราชทั่วไทย เทิดพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานกลุ่มมิตรผล
ขอก้มกราบบังคมพระทรงศรี พระภูมิเป็นจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ เป็นศูนย์รวมหล่อหลอมรวมใจไทย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสิน
เฉลิมชน ปิ่นจักรีศรีสยาม เอกองค์ราม วชิรเกล้า เจ้าเกศา ทรงเพียบพร้อมด้วยธรรมะ พระจริยา เทิดราชา สุขเกษม เปี่ยมเปรมปรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้านครหลวง